กลับมาพบกับสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ของไดโนเสาร์นะครับ ตอนนี้นะครับอีกหนึ่งคู่คู่นี้แม่ นักเรียนแพทย์นะฮะศิริราชคุณสิทธาคมตอนนี้อยู่ปีไหนนะ
ปีสามครับ
ปี 3แล้วก็นิธิตตอนนี้ นักเรียนอินเตอร์นะ
อยู่เกรด3จะขึ้นเกรด4
เกรด3ขึ้นเกรด4แล้วนะครับโอ้โหเอานะครับแข่งขันตรงนี้นะครับเอานะครับท่านแรกและแท่นแรกนะครับเครื่องปรับอากาศยูนิแอร์เด็กชายนิธิตนะครับ แท่นของ Intel สมองของคอมพิวเตอร์นะครับคุณสิทธาคม และพิธีกรนะครับร้านอาหารยำแซ่บ ต้องการหนึ่งท่านนะครับไปเจอคุณหมอจำเริญซึ่งยืนรออยู่แล้วนะครับ3ข้อหรือ3คะแนนใครได้2คะแนนก่อนนะครับเข้ารอบต่อไปเลยสิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้ขณะนี้นี่คือไดโนเสาร์พันธุ์ใหม่ล่าสุดเป็นพันธุ์ที่ชื่อว่าแฟนพันธุ์แทโนซอรัส เป็นพันธุ์ที่ผสมจากพันธุ์หลายๆอย่าง 1 2 3 4 5 6 พันธุ์เข้าไปด้วยกันนะฮะให้ผลัดกันเลือกนะฮะแล้วบอกว่าแต่ละจุดแต่ละจุดนั้นมาจากไดโนเสาร์ที่ชื่อว่าอะไรนิทิตโอ้โหพอลงมาปุ๊บนี่ตัวหายไปเลยนะเนี่ย1 2 3 4 5 6
เอาหมายเลข1ครับ
หมายเลข1นะเป็นไงฮะตรงนี้มันเป็นยังไงส่วนไหนครับ
เป็นส่วนหัวของ
ส่วนหัวนะฮะ
ไฮโดรซอร์
นิสัยใจคอเขาเป็นยังไงรู้ไหมครับ
กินพืช
กินพืชด้วยเจอที่ไหนรู้ไหมนี่เอา
รู้สึกว่าที่เมืองจีน
เจอเมืองจีนเอานะฮะชื่อนะฮะนี่คือหมายเลข1นะฮะก็คืออยู่ตรงนี้ ชื่อว่า
ชินเตาซอรัสครับ
ชิ
เตาซอรัส
นเทาซอรัสนะครับคุณนิธิครับคุณคิดว่าคุณถูกไหมครับ
ถูกครับ
ถูกครับด้วยโอ้โห เอาได้มาลุ้นกันนะครับออกมาดูครับเป็น ชินเทาซอรัสนะครับถูกต้องนะครับโอ้โห
และนี่คือส่วนหัวของชินเตาซอรัสไดโนเสาร์กินพืชในกลุ่มแฮดรอซอริดหรือกลุ่มไดโนเสาร์ปากเป็ด ชินเตาซอรัสตัวนี้พบครั้งแรกที่เมืองชินเต่าประเทศจีน
เอาออกมาครับออกมา เหลือ2 3 4 5 6ครับ
อืม เอาเบอร์สองแล้วกัน
เบอร์2เบอร์2มันเป็นยังไงฮะส่วนนี้ส่วนอะไรครับ
อันนี้เป็นส่วนของแขนหรือขาหน้าของเขาอะครับก็จริงๆแล้วในกลุ่มนี้ครับจริงๆก็คือลักษณะของไอ้ขาไอ้แขนของมันเนี่ย
ครับ
มันจะมีอยู่สองนิ้ว
นอกจากสองนิ้วแล้วเป็นยังไงฮะ อุ้ยมีคันหัวแล้วครับ อุ้ย
หรือว่าเลือกเบอร์อื่นดีกว่า
เอาเอ๊ะลังเลเลยไม่แน่ใจแล้วนี่ถามจริงปอดเด็กไหมกลัวไหม
กลัว
กลัวเลยนะ พูดบอกตรงๆเลยนะนี่ขนาดคุณหมอจำเริญที่ไปยืนรออยู่บอกน่ากลัวมากเลยนะ
น้อง ครับ เอาเบอร์อื่นแล้วกัน
เอาเบอร์อื่นเลยนะเอาเบอร์อื่นเลยนะรีบๆตัดสินใจเอาชัวร์ๆไว้ชัวร์ๆไว้
เอาเบอร์ห้าแล้วกัน
เบอร์ 5ตกลงชัวร์นะ
ชัวร์ครับ
เอามามันเป็นยังไงครับ
ก็ไดโนเสาร์พันธุ์นี้ก็พบในประเทศจีนเหมือนกัน
จุดสังเกตมันคือตรงไหนครับ
ก็มันจะมีไอเขาเรียกเป็น ภาษาอังกฤษเรียกเป็น plate อะครับขึ้นมามันก็จะเป็นแผ่นๆขึ้นมา
เพลท อ๋อก็คือแผ่นเพลทก็คือแผ่นนะฮะนี่ตรงกลางขึ้นมานี่
ครับ ครับแล้วก็เรียงขนานกันอย่างนี้ ในกลุ่มนี้มีอยู่หลายหลายตัวเหมือนกันที่มีลักษณะเป็นแผ่นๆอย่างเงี้ยครับก็คือเป็น plate อย่างนี้แต่ว่าลักษณะของตัวนี้ก็คือ plate มันจะค่อนข้างแคบครับแล้วก็ค่อนข้างเยอะครับ
ไหนฮะตรงความแคบดูตรงไหนฮะ ความแคบอ๋อความแคบและปริมาณด้วยใช่ไหมฮะ
แคบ ครับผม
ผิดไม่ได้นะคุณสิทธาคมนะถ้าผิดปุ๊บนิธิเขา1
ครับผม
คะแนนไปเลยนะฮะช้าๆครับชื่อว่า
ตูเจียงโกซอรัสหรือเตาเจียงโกซอรัส
ตูเจียงโกซอรัสหรือเต่าเจียงโกซอรัสนะครับต้องถูกเพราะเล่นต่อไปเรื่อยๆนะครับผิดไม่ได้นะครับออกมาเป็น
ครับผม
ตูหรือเต่านะครับเจียงโกซอรัสถูกต้องนะครับ โอ้โห
และนี่คือส่วนแผงหลังของตูเจียงโกซอรัสไดโนเสาร์กินพืชมีอายุอยู่ในยุคจูราสสิกหรือกว่า 150 ล้านปีที่ผ่านมาตูเจียงโกซอรัสตัวนี้พบครั้งแรกเป็นโครงกระดูกที่ประเทศจีน
เอาแล้วครับมานิทิศออกมา ตรงนี้ครับ ตะกี้นี้อันนี้ยากไหมครับ ถือไม่ยากใช่ไหมอันนี้ก็ไม่ยาก
ครับ
ที่เหลือนี่ยากหมดแล้วครับ
เรื่องหมายเลข3 ครับ
เอาแล้วครับ เรื่องอะไรครับ
3
3นะครับแล้วทำไมคุณไม่เลือก2นะครับ
2รู้แต่ไม่เอา
2รู้แต่ไม่เอาโอ้โห2รู้แต่ไม่เอาโอเคเชิญครับ
อยู่ในกลุ่มแองกิโล
มันกลุ่มนี้เป็นกลุ่มอะไรกลุ่มยังไงครับมันคือ
เป็นกินพืช
กินพืช
หัวมันจะก็จะเล็กๆหน่อยๆหางก็จะมีคล้ายๆแบบนี้เหมือนกัน
ออกหัวจะเล็กๆหน่อย คล้ายแบบนี้เหมือนกัน
ครับ
นะครับ ยากไหมตอนนี้ยากไหมอันนี้ ไม่ยากเลยเอาละเข้าประจำที่ด้วยความมั่นใจไม่ยากเลยอันที่3อันที่3คืออันนี้ ชื่อว่า
โนโดซอรัส
โนโดซอรัสนะครับ โอ้โหไม่ยากเลยนะฮะไม่ยากแปลว่าห้ามผิดนะ เป็น โนโดซอรัสนะครับถูกต้องนะครับโอ้โห
และนี่คือส่วนลำตัวของโนโดซอรัสไดโนเสาร์กินพืชตระกูลโนโดซอริดมีชีวิตอยู่ในยุคครีเทเชียสโนโดซอรัสตัวนี้มีการค้นพบครั้งแรกที่ทวีปอเมริกาเหนือ
เอาละครับ เหลือ2 4 6นะครับ
เบอร์4แล้วกันครับ
เอาเบอร์4ครับเบอร์4มันก็เป็นส่วนยังไงครับ
ก็อันนี้เป็นส่วนของขาหลังนะครับ
ขาหลังครับ
ก็จะสังเกตว่าตัวเล็บอันที่สองของมันนะครับ
เล็บ ตรงนี้นะฮะ
มันจะมีลักษณะโค้งใหญ่ครับ
อ๋อตัวนี้มันใหญ่กว่าตัวนี้นี่นะเนี่ยใหญ่
ครับ ครับผมก็จะเป็นลักษณะเด่นครับ
มันเป็นกลุ่มไป
เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อล่าเหยื่อครับผมอาจจะล่าเหยื่อกันเป็นฝูงแล้วก็
อันนี้กินเนื้อ
มันอาจจะทำพฤติกรรมเหมือนพวกหมาป่าไฮยีน่า เป็นลักษณะนั้นนะครับ มันจริงๆแล้วก็มีหลายสายพันธุ์ที่ลักษณะเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยคล้ายๆกัน
แล้วตรงนี้มันจะเด่นออกมาตรงไหนที่จะ
แต่ผมเท่าที่ผมคิดนะว่าอาจจะตัวน่าจะเลือกตัวนี้เพราะว่า
โอ้โห
ไดโนเสาร์พวกหนังสือไดโนเสาร์ทั่วไปส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะนำมาคืออเมริกาเขาจะเป็นคนจัดทำซะเยอะแล้วก็ไดโนเสาร์ตัวนี้ก็พบในอเมริกาและค่อนข้างเด่น
แม่วางแผนลึกซึ้งเข้าประจำที่
แล้วตัวครับ
โกมีลังเลพอสมควรนะครับคุณสิทธาคมครับตัวนี้ชื่อว่า
ไดโนนีคัสครับ
ไดโน
โนนีคัส
นีคัสนะครับออกมาเป็น
<laughs>
เอ้ย ไดโนนี่ครับถูกต้องนะครับ โอ้
และนี่คือส่วนขาหลังของไดโนนิคัส ไดโนเสาร์กินเนื้อที่มีชีวิตอยู่ในยุคครีเทเชียสตอนปลาย ลักษณะเฉพาะของไดโนเสาร์ชนิดนี้คือ มีจะงอยเล็บที่แข็งแรง และสามารถวิ่งได้อย่างรวดเร็ว
เอาละออกมาตรงนี้ถ้าถูกได้1คะแนนก่อนเลยครับ2กับ6ครับ
2ครับ
เอา2นะฮะเอาครับตัวนี้ยังไงครับ
อยู่ในกลุ่มไทแรนโนซอร์เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อเขาบอกว่าเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่ใหญ่ที่สุดใหญ่ยาวสักประมาณ10 เมตร อยู่แถวอเมริกาเหนือ
เอาละเอาละเอาไหมเพิ่มเติมไหมหรือพอละ
พอแล้ว
พอแล้วนะต้องตอบแล้วนะเข้าประจำที่ครับเอาละครับเดินกลับไปตรงนี้นะครับถ้าตอบถูกนี่รับ1คะแนนก่อนเลยนะครับกลับมาถามสิทธาคมก่อน2นี่ตกลง รู้หรือยังหรือว่ายังยากอยู่
ก็จริงๆแล้วก็มันอาจจะมีหลายสายพันธุ์นะครับ
โอ้โหตัวนี้เขาไม่มั่นใจเลยนะฮะแต่นิทิศเลือกไปแล้วนะครับ เอาละตัวนี้ชื่ออะไรห้ามผิดนะถ้าผิดคุณสิทธาคมได้คะแนนไปแทนเลยนะผู้ใหญ่ได้ไปก่อนแต่ถ้าถูกของนิทิศนี่ได้1คะแนนก่อนเลยชัวร์หรือไม่ชัวร์
ชัวร์ครับ
ชัวร์เลย โอ้โหชัวร์ขนาดนั้นเลยเอาช้าๆครับชื่อว่าอะไรครับ
ไทแรนโนซอรัสเร็กซ์
ไทแรนโนซอรัส ออกมาเป็น ไทแรนโนซอรัสนะครับถูกต้องนะครับโอ้โห และขณะนี้ครับเด็กชายนิธินะครับรับไปก่อน1คะแนนโอ้โหแล้วบอกชัวร์จริงๆด้วยนะครับ
และนี่คือส่วนขาหน้าของไทแรนโนซอรัสเร็กซ์ ไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่ที่มีชีวิตอยู่ในยุคครีเทเชียสตอนปลายหรือประมาณ100ล้านปีมาแล้วค้นพบร่องรอยครั้งแรกที่ทวีปอเมริกาเหนือ
เอาละครับทีนี้เขาบอกว่าเขาไม่เลือกอันนี้อันนี้ยากหรือง่ายครับคุณสุรคม
ก็อาจจะมีหลายพันอีกแล้ว
โอ้โหหลายพันแสดงว่ายากครับ ยากครับ คุณนิธิตอันนี้ยากไหมครับอันที่6ไม่ยาก ไม่ยากก็บอกไม่ยาก มันยากตรงไหนครับมันง่ายตรงไหนยากตรงไหน
คือจริงๆแล้วไอ้ตัวนี้คือเขาเรียกเป็นตุ้มอะครับหรือตุ้มครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่าคลับอะครับมันก็คือมันจะเป็นส่วนที่เป็นอาวุธนะครับของตัวนี้ก็คือเวลา
เป็นตุ้มนะฮะแล้วมันมีผลยังไงครับ ครับ
พวกไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่เนี่ยมันมามันก็จะเอาใช้ตัวนี้ป้องกันตัว
แต่ตอนนี้เห็นแค่นี้
แต่ว่าจริงคือตัวนี้เป็นจุดลักษณะเด่นของกลุ่ม
ครับ
ถ้าบอกเป็นกลุ่มก็คือเป็นกลุ่มของแองไคโลซอร์ซึ่งกลุ่มนี้
ครับ
ก็คือจะมีลักษณะคือตัวก็จะมีเกราะอาจจะมีหนามหรือมีตะปุ่มอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆคล้ายๆแบบนี้ครับ
ในใจตอนนี้มีกี่ตัวครับ
มีอยู่2อัน
2ตัวนะครับ
โอเคครับ
ค่อยๆคิดโอเคแล้วนะ เดินกลับไปนะฮะเรายังไม่มั่นใจด้วยนะครับ ถูกเพื่อน1เท่าไม่ถูกที่0-1เสียเปรียบเลยนะครับ ช้าๆนะครับ ชื่อว่า
ยูโอโปรเซฟาลัส
ยูโอโปร
โอโปรเซฟาลัส
เซ
ฟาลัส
ฟารัสนะครับ ออกมาเป็น ยูโปรเซฟารัสนะครับถูกต้องนะครับ โอ้โห
และนี่คือส่วนหางของยูโอโพเซฟาลัสไดโนเสาร์กินพืชที่มีชีวิตอยู่ในยุคครีเทเชียสตอนปลายหรือประมาณ 65 ล้านปีมาแล้วค้นพบร่องรอยครั้งแรกที่ทวีปอเมริกา
และขณะนี้นะครับ1คะแนนเท่ากันนะครับ เอาละนะครับกลับมาตรงนี้ข้อนี้ตัดสินได้เลยนะครับเป็นเรื่องราวของคุณสมบัติคุณลักษณะต่างๆเอาละฮะตรงนี้คุณสิทธาคมจะเป็นผู้เริ่มต้นก่อนนะครับ1 2 3 4 5 6 ตรงนี้ให้บอกว่านี่คือไดโนเสาร์ที่ชื่อว่าอะไรนะครับเอาละครับคุณสิทธาคมก่อนนะครับหมายเลขอะไรครับ
ตอนนี้เรียนอยู่คณะแพทยศาสตร์รามาปี 3 นะครับ
ปี 3
ก็เลยเลือกขอเลือกหมายเลข 3เหมือนกัน
ขอเลือกหมายเลข3นะครับไดโนเสาร์ตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะครับ ชื่อว่าอะไรเป็นสัตว์กินพืช โอ้โห เป็นสัตว์กินพืช
เยอะมากมาก
เยอะมหาศาลเลยนะฮะ
มหาศาล อันนี้ขอเลือกตัวนี้แล้วกันครับ
ตกลงมีในใจแล้วนะฮะชื่อว่า
พาราซอโลโลฟัสครับ
ตอบมาแล้วนะครับไม่มีเหตุผลใดๆทั้งสิ้นถ้าถูกขึ้นมาเด็กไม่ได้เล่นเท่านั้นเอง ตอบมาแล้วเรียบร้อยนะครับ คำตอบครับ ผิดครับ เอาละครับนิทิศมีโอกาสแล้วนะเป็นสัตว์กินพืชแล้วก็อะไรอีกสักอย่างหนึ่งหมายเลข
หมายเลข2
2เป็นสัตว์ที่กินพืชนะครับแล้วก็ เดินสี่เท้า แม่
ชอบอยู่แล้วด้วยมันมีอยู่ในยุคอยู่ในกลุ่มซอโรพอด
แล้วมันเหลือกี่ตัวในใจตอนนี้
เยอะค่ะ
เยอะเลยนะเพราะมันกว้างมากเลยมันก็เดินสี่เท้าต้องสิ้นเลยมันไม่กลิ้งไปด้วย
แพคโตซอรัส
ตกลงตอบไหมฮะ
ตอบครับ
ตอบก่อนนะฮะชื่อว่าอะไรนะ
แพคโตซอรัส
<laughs> ตอบมาแล้วเรียบร้อย คำตอบครับ ผิดครับ ยังครับยังคุณปิตาคมนะครับมีโอกาสอีกหนึ่งครับหมายเลข
หมายเลข 1
หนึ่งเลยนะครับนะครับเป็นสัตว์กินพืชเดินสี่เท้าแล้วก็ปรากฏตัวในเรื่องจูราสสิกพาร์ค
โอ้ย
เอาละมีกี่ตัวลองนึกดูครับ
ตัดได้เยอะ
ตัดไปได้เยอะแล้วนะครับ
พอสมควรครับ ที่เลือกตัวนี้ครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าตัวนี้เปิดมาภาคแรกจูราสสิกพาร์คภาคแรก ก็เจอมันเลยครับคือ
อ๋อ เอาตัวแรกเลย
ตัวแรกก็คือเห็นปรากฏออกมาเลยในเรื่องแบบเคยเป็นไดโนเสาร์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกด้วย
เมื่อตอบเสร็จจะถามนิทิศนะ ว่าเหมือนหรือไม่เหมือนเฉยๆนะอย่าไปตอบตรงคำตอบนะอ้าวคุณสิทธาคม
ก็
ชื่อว่า
แบรคิโอซอรัส
แบรคิโอซอรัสนะครับถ้าเป็นนิทิศจะตอบเหมือนกันไหมครับ จะตอบเหมือนกันด้วยนะครับ ตอบมาแล้วเรียบร้อยครับ คำตอบนะครับ ผิดนะครับ โอ้โห เอาละครับนิทิศนะครับ มีโอกาสแล้วนะครับหมายเลข4 5 6 ครับ
ห้า
อะไรฮะ
ห้า
5หมายเลข5นะครับ ชื่อมี4พยางค์เข้าใจ4พยางค์ไหมครับ ออกเสียง4ครั้งอ่ะปึ๊บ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 
เป็นเซราทอปเซียน
อ๋อได้เหรอได้เหรอ
ตอน เป็นตัวเจอตัวที่สามของในเรื่อง
อ๋อนับเข้าไปแล้วครับทุกคนก็ลุ้นกันใหญ่ตัวที่3เป็นอะไร
มีเขาสามเขา
มีเขา3 เขาด้วย
ดัง ดังด้วยตอบครับ
ตอบแล้วนะครับมาลุ้นกันว่าจะตอบถูกหรือไม่ถูกนะครับชื่อว่า
ไทรเซราทอปครับ
ไทรเซราทอปส์นะครับคุณเดือนคนถ้าคิดตอบจะตอบเหมือนกันไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับน่าจะใช่
เอาอย่างนี้เหรอตะกี้ทางนี้ก็พยักหน้าเหมือนกันแล้วไม่ถูก
ครับ
มันก็ไม่แน่นะครับไทรเซราทอปส์นะครับ
น่าจะใช่ครับ
ตอบมาแล้วเรียบร้อยนะครับ คำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว โอ้โห งงมากเลย
เก่งมาก
พลิกไปพลิกมาพลิกมาเพราะว่าข้อมูลพอสมควรเลยนะโอ้โหดูนะดูข้อมูลอื่นๆนะอันที่ 4บอกว่าเกิดในยุคครีเทเชียสโอ้โห
เยอะอยู่ครับ
ก็ถือว่ากว้างนะเพราะมันก็กว้างหมดเลยนะอันที่6นะครับ
กว้างกว้าง
มีเขา ไม่มีใครเลือกอันนี้ ถ้าอันนี้ปุ๊บช่วยเลยใช่ไหม
ช่วยช่วย
โอ้โหพลิกไปพลิกมากลายเป็นเด็กนะครับนิทิศนะครับ ดู
หอย
สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ของไดโนเสาร์นะครับผู้ชิงชนะเลิศได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งท่านเป็นคุณหมอนะครับคุณหมอจำเริญและหนึ่งท่านเป็นเด็กนะครับเด็กชายนิทิศ คุณหมอก่อนครับเบียร์ช้างเท่าไหร่ครับ
สี่ครับ
เบียร์ช้าง4นะครับ ตรงนี้ไม่มีเวลาบังคับนะครับทั้งคู่นะครับฟังนะครับ ประเทศไทย ถือได้ว่าเป็นอีกประเทศหนึ่งที่มีการขุดค้นพบซากฟอสซิล รวมทั้งรอยเท้าและร่องรอยต่างๆของไดโนเสาร์มามากมายหลายสายพันธุ์ด้วยกันนะครับ ซึ่งตั้งแต่มีการค้นพบร่องรอยของไดโนเสาร์มาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนั้นในประเทศไทยก็มีการค้นพบมาแล้วมากมายหลายจังหวัดด้วยกัน คำถามครับ ถามว่าร่องรอยของไดโนเสาร์ในประเทศไทยตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันมีการค้นพบรวมทั้งสิ้น กี่จังหวัดครับ
ยากมากครับ
เจอข้อแรกบอกยากมากเลยไม่มีเวลาบังคับนะครับค่อยๆคิดครับ
คือ แต่โดยทั่วไปนะครับ เราจะพบร่องรอยของไดโนเสาร์ไม่ว่าจะเป็นกระดูกหรือฟันนะครับ ในภาคอีสานนะครับเพราะว่าภาคอีสานเราเป็นชั้นหินที่อยู่ในมหายุคมีโซโซอิกพอดีซึ่งเป็นยุคที่ไดโนเสาร์ครอบครองโลกอยู่นะครับ
คำถามถามว่าทั้งสิ้นกี่จังหวัด
คงต้องนั่งไล่จังหวัด
ค่อยๆคิดครับเชิญครับ
นะครับ เริ่มภาคอีสานนะครับ จังหวัดเลย1ครับ หนองบัวลำพูครับอุดรครับนครพนมครับ สกลนครนะครับชัยภูมิครับขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหารครับนครราชสีมาครับ10นะครับ11อุบลราชธานีครับอันนี้คิดว่าทั้งหมดของภาคอีสานนะครับ ต่อด้วยภาคกลางกับภาคเหนือนะครับมีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ จังหวัดพิษณุโลก13นะครับจังหวัดที่14พะเยาครับ แล้วก็ภาคตะวันออกนะครับจังหวัดปราจีนบุรีครับแล้วก็จังหวัดสระแก้ว ตอบครับ
ตอบนะฮะตอบออกมาทั้งหมด
16 จังหวัดครับ
ตอบมาแล้วนะครับ16จังหวัดนะครับ
แต่ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่
ไม่มั่นใจด้วยโอ้โห16จังหวัดนะครับ คำตอบนะครับ ผิดนะครับ
ประเทศไทยมีหลักฐานการค้นพบร่องรอยไดโนเสาร์ทั้งสิ้น 18 จังหวัดด้วยกันคือ เลย หนองบัวลำพู อุดรธานี นครพนม สกลนคร ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร นครราชสีมา อุบลราชธานี เพชรบูรณ์ พิษณุโลก พะเยา ปราจีนบุรี สระแก้ว และอีก2จังหวัดที่มีการค้นพบคือ ร้อยเอ็ด และกระบี่
โอกาสของนิธิซะแล้ว ถ้าคุณถูกข้อนี้ คุณเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ไดโนเสาร์คืนนี้เลยเอานะครับเด็กคนนี้จะเป็นแชมป์เป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ของคืนนี้หรือไม่นะครับฟังนะครับ การค้นพบซากฟอสซิลของสัตว์ดึกดำบรรพ์ เกิดขึ้นมานานแล้วตั้งแต่อดีตเมื่อมีการขุดพบครั้งหนึ่งจึงจินตนาการคิดไปต่างๆนานานะครับว่าอาจจะเป็นสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่บ้าง มังกรบ้างแต่ครับ มีบุคคลผู้หนึ่งถือได้ว่าเป็นบุคคลสำคัญของวงการไดโนเสาร์เพราะเขาคือคนแรกที่ตั้งชื่อซากฟอสซิลของสัตว์ดึกดำบรรพ์เหล่านี้ว่าเป็นซากของไดโนเสาร์ คำถามครับ ถามว่า ผู้ที่เป็นคนบัญญัติหรือตั้งคำว่าไดโนเสาร์ขึ้นเป็นคนแรกของโลก คือใครครับ
เป็น
มีเป็นออกมา2-3คำนะครับถ้าตอบถูกนะครับเป็นแฟนพันธุ์แท้ของไดโนเสาร์นะครับเด็กตัวน้อยนะฮะไดโนเสาร์นี่เป็นไม่รู้กี่ล้านกี่ล้านปีนะฮะนี่อายุ9ปีครับเชิญต่อครับ
เซอร์ริชาร์ดโอเว่น
ตอบแล้วเหรอฮะ ชื่อว่า
เซอร์ริชาร์ดโอเว่น
เซอร์ริชาร์ด
โอเว่น
โอเว่น ตอบมาแล้วเรียบร้อย ถ้าถูกเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ไดโนเสาร์ในคืนนี้ทันทีนะครับ ตอบมาแล้วนะครับ คำตอบครับ ถูกต้องนะครับ สุดยอดแฟนพันธุ์แท้นะครับ ของไดโนเสาร์ในค่ำคืนนี้นะครับไม่น่าเชื่อนะครับมันลงที่เด็กนะครับเด็กชายนิธิตนะครับโอ้โหแล้วเพื่อนๆนี่กระโดดกันอย่างเต็มที่นะครับ แฟนพันธุ์แท้ของไดโนเสาร์นะครับนิธิตนะครับ โอ้โห
และนี่คือเซอร์ริชาร์ดโอเวนผู้เชี่ยวชาญทางกายวิภาคชาวอังกฤษเขาเป็นคนแรกที่บัญญัติศัพท์คำว่าไดโนเสาร์เมื่อปี 1842
โอ้โห
เก่งมากลูกเก่งมากเลย
แม่นี่ผู้หลักผู้ใหญ่นะก็ยินดีด้วยเอาละครับจากนี้ไปนะเราจะมีรางวัลอะไรนะฮะเคยเห็นไดโนเสาร์ตัวใหญ่ๆจริงๆไหมยัง
เพิ่งเคยเห็นฟันอย่างเดียวเลย
โอ้โหเพิ่งเห็นฟันอย่างเดียวเอาละไปดูว่ารางวัลในค่ำคืนนี้จะเป็นอะไรจะให้อะไรแล้วเราจะถามอะไรนะครับเชิญเลยครับส่วนในค่ำคืนนี้นะครับนี่สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ไดโนเสาร์นี่รางวัลรออยู่ตรงนี้และทางด้านนี้นะครับประกาศนียบัตรทองคำนะครับไดโนเสาร์นะครับนี่ทองคำแท้ๆเลยนะครับบริษัทเอพิกเอเชียจำกัดนะครับในเครือของห้างทองเล่งหงนะครับรอพร้อมอยู่นะครับรางวัลในค่ำคืนนี้จะเป็นอะไรบ้างนะครับไปที่เครื่องครัวสแตนเลสสตีลตรานกนางนวล โอ้โหอะไรกันนี่ ไดโนเสาร์เต็มไปหมดเลยนี่คือ Dig It Up อันนี้ก็คือของเล่นนะฮะที่ถือว่าเกี่ยวกับไดโนเสาร์ต้องถือว่าน่าจะดีที่สุดในประเทศขณะนี้เลยเนี่ยถ้าของจริงๆเขาจะเป็นแบบเหมือนกับเราไปยังขุดไม่เจอแล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือไปค่อยๆขุดขึ้นมาเป็นแต่ละตัวตาม หน้ากล่องนะขึ้นมาเต็มไปหมดเยอะแยะมากมายนะฮะหรือเป็นตัวอย่างนี้ก็มีหรือเป็นไข่ใช่ไหมฮะจะมอบให้ตรงนี้นะครับให้ไปเล่นกันยังไม่หมดนะที่เห็นอยู่ตรงนี้แฟนพันธุ์แท้ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ชุดขุดค้นซากฟอสซิลไดโนเสาร์ฟรีตลอดชีพหมายความว่าที่นี่ Dig It Up นี่นะฮะเขาจะคิดตัวใหม่ๆวิธีการเล่นใหม่ๆอีกคิดได้เมื่อไหร่จะส่งมาให้นะครับนิทิศอีกนะครับรวมๆแล้วก็ 50,000 กว่านะฮะปรบมือให้ด้วย พอใจไหมครับ
ใช่ครับ
ชอบแค่ไหนครับ เท่มากเลยนะครับเอาละยังไม่หมดนะครับรางวัลสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ไดโนเสาร์ตั๋วเครื่องบินไปกลับนะครับสายการบินที่ได้รับความนิยมสูงสุด British Airways มอบแพ็กเกจทัวร์นะครับไปชมพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์นะครับไปกลับกรุงเทพลอนดอน Natural History Museum นะครับ Science Museum British Museum คุณไปดูไดโนเสาร์ไปดูประวัติศาสตร์ของอังกฤษกินอยู่อาหารฟรีตลอดเลยเอานะครับต้องตอบถูกนะครับ
ครับ
นะผิดไม่ได้เลยนะ
ครับ
ช่วยกันหน่อยนะโอ้เอาใจเชียร์จริงๆนะเอาไปที่เบียร์ช้างครับ
ครับ
เอาละครับ โอ้โหมาลุ้นเด็กแล้วครับการศึกษานี่ไม่ต้องยั้งนะฮะอายุเท่าไหร่นะฮะก็สามารถเรียนรู้ได้ไม่มีเวลาบังคับนะนิธินะฟังดีๆนะครับ เมื่อพูดถึงไดโนเสาร์แล้ว ทุกคนจะนึกถึงไดโนเสาร์นะครับก็คือสัตว์โลกล้านปีที่มีขนาดใหญ่ สูงเป็น10 เมตรแต่จริงๆแล้วไดโนเสาร์ไม่ได้มีแต่พวกที่มีขนาดใหญ่เพียงอย่างเดียว แต่ยังมีขนาดเล็กอีกด้วย ที่สำคัญ มีอยู่พันหนึ่ง ได้รับการบันทึกไว้ล่าสุดว่าเป็นไดโนเสาร์ที่มีขนาด เล็กที่สุดในโลก คำถามครับ ถามว่าไดโนเสาร์ที่ได้รับการบันทึกไว้ว่าเป็นไดโนเสาร์ตัวเล็กที่สุดในโลกคือไดโนเสาร์ที่ ชื่อว่าอะไรครับ
ในหนังสือซื้อมาใหม่
มาใหม่
ยังอ่านไม่ถึงครับแต่ว่ามีประวัติบอกมา
ยังอ่านไม่ถึง แล้วตัวนี้มันอยู่ยุคไหนฮะ
คริทาเชียส
มันเล็กเลยเหรอ
45 เซนติเมตร
45โอ้โห ได้คำตอบยัง
ได้แล้วครับ
ได้แล้วนะ อุ้ยใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ้ยตอบมาจะถูกไหมเนี่ย ถูกด้วย ถูกแน่นอนนะ
ครับ
ทุกคนเชียร์เต็มที่นะพร้อมนะ ชื่อว่า
ไมโครแรปเตอร์ครับ
ไม
โครแรป
โครแรป
เตอร์
เตอร์ตอบมาแล้วเรียบร้อยนะครับผู้ที่จะมาเฉลยคำตอบนี้นะครับถ้าหากว่าพูดถึงเรื่องราวของการค้นพบไดโนเสาร์ต่างๆเป็นคนไทยสุดยอดนะครับต้องท่านผู้นี้นะครับหัวหน้าศูนย์ศึกษาวิจัยไดโนเสาร์นะครับภูกุ้มข้าวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอาจารย์วราวุฒิสุธีธรขอให้โชคดีนะครับ
ไดโนเสาร์เป็นสัตว์เลื้อยคลานโบราณชนิดหนึ่ง ที่เรารู้จักกันดีก็เพราะว่าเราพบโครงกระดูกซึ่งมีขนาดใหญ่มาก ไม่มีสัตว์ปัจจุบันชนิดใดจะมีขนาดใหญ่เท่านั้น แล้วเมื่อสำรวจค้นคว้าต่อไปก็พบว่า ตัวที่มีขนาดใหญ่มากๆก็คือพวกกินพืชมีความยาวถึง100 ฟุตนะครับพวกนี้ก็คือแบรคิโอซอรัสพวกที่กินเนื้อขนาดใหญ่มากๆก็ถึง35 ฟุตนะครับพวกนี้ก็คือไทรันโนซอรัสเล็กซ์ แต่จริงๆแล้วไดโนเสาร์ไม่ได้มีแต่พวกที่มีขนาดใหญ่อย่างเดียว นักวิทยาศาสตร์พบว่ามีหลายๆชนิดที่มีขนาดเล็กแล้วก็ตัวที่มีขนาดเล็กมากที่สุดในปัจจุบันพบว่ามีความยาวเพียงแค่40 เซนติเมตรเท่านั้นเองไดโนเสาร์ชนิดนั้นก็คือ ไมโครแรปเตอร์ครับ
ถูกต้องนะครับโอ้สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ของไดโนเสาร์นะครับนิธิตนะครับมาทางด้านนี้เลยโอ้โหจับมือหน่อยครับมาทำไมคุณเก่งมากจริงเลยโอ้โห ดูพี่ ดูได้ถูกใช่ไหมโอ้โหรู้อยู่แล้วใช่ไหมแต่ลุ้นว่าน้องก็จะถูกหรือเปล่า
ครับผม
นะครับแม่เอานะครับสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ของไดโนเสาร์ใครเป็นเด็กตัวน้อยนะครับนิธิตนะครับเอานะครับรางวัลเยอะเหลือเกินเอามาดูนะครับได้อะไรบ้างนะครับเอาชูเลยชูเลยเอาหันทางด้านนี้สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ แล้วก็ทางด้านนี้แตะไว้นะครับมาทางด้านนี้แตะไว้นะครับเอพิกเอเชียมอบให้นะครับเดินมาทางด้านนี้นี่ Dig It Up นะครับทั้งหมดนี้นะฮะมอบให้แล้วก็พัฒนาการเขาจะคิดกันมาเรื่อยๆอีกนะฮะเมื่อคิดมาได้อีกนะฮะก็จะมอบให้อีกด้วยนะครับยกให้หมดเลย แล้วก็ทางด้านโน้นนะครับนี่British Airways นะครับสายการบินที่ได้รับการรับรองนิยมสูงสุดเลยนะครับ British Airways นี่แพ็กเกจทัวร์นะครับไปเที่ยวนะครับ Natural History Museum Science Museum British Museum ไปเที่ยวลอนดอนไปเที่ยวช้อปปิ้งกินอยู่นะอุ้ยเป็นยังไง
ดีใจ
มอบให้ด้วยนะครับ มาทางด้านนี้ พูดหน่อยพูดหน่อยความรู้สึกตรงนี้เป็นยังไงบ้างเอาพูดเลยเชิญ
ดีใจมากเลยครับ แค่รู้ว่าให้ผ่านเข้ารอบก็ดีแล้ว
โอ้โห เรามาถึงตรงนี้กลายเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้เลย
ครับ
นะ วันนี้คุณพ่อคุณแม่มาหมดเลยจะพูดกับคุณพ่อคุณแม่ซะหน่อยดี
ได้แฟนพันธุ์แท้ไดโนเสาร์แล้วครับ
โอ้โห น่ารักจริงๆเลย ได้แบบนี้ไดโนเสาร์แล้วครับก็เป็นที่น่ายกย่องน่ายินดีนะครับเพื่อนๆมาเชียร์กันเต็มไปหมดเลยนะฮะอายุพอๆกันเลยนะฮะสุดยอดนะฮะไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะพี่ๆนี่ไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะจังหวะของการแข่งขันเด็กก็ดวงดีกว่าอะไรอย่างนี้นะฮะก็สามารถเรียนรู้ได้นะครับหลายๆคนก็สามารถเรียนรู้ต่อๆไปได้นะครับมีเรื่องราวดีๆอย่างนี้ให้ชมตลอดนะครับแฟนพันธุ์แท้นะครับต้องลากันก่อนนะครับสุดยอดแฟนพันธุ์แท้นะครับ สวัสดีครับ